สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านทุกเสื้อครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องอภิโรจน์ฮักแพงแบ่งปันครับ เมื่อนี้พบกัน วันที่ สิบสี่ เมษายนครับ เป็นวันครอบครัว ครับผม อากาศร้อนครับพี่น้อง อากาศร้อนหลาย ฮักแพงแบ่งปันเด้อพี่น้อง นะครับผม นะครับฮักแพงแบ่งปันครับ อากาศร้อนหลายครับพี่น้อง รักษาสุขภาพนำ นะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา อากาศร้อนก็ระมัดระวังครับผม อาบน้ำ นะครับ ถ้าเฮามาเมื่อยก็พักผ่อนจักหน่อยก่อน จั่ง จั่งอาบน้ำครับผม อากาศร้อนหลายช่วงนี้ มื้อนี้ร้อนครับพี่น้อง อยู่ในพื้นที่ใดก็ร้อนนะครับผม นะครับ ผมคนอยู่ในป่าในเขาครับพี่น้อง ถามมาอยู่ในพื้นที่ ในห้องอับๆได้ก็ในห้องมืดๆได้ก็ ร้อนได้พี่น้อง เพราะฉะนั้น ผู้ที่นอนอยู่ตรงไร่ตรงนาก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ ดีหลายครับผม เพราะนั้นก็ขอให้รักษาสุขภาพครับผม รักษาสุขภาพเฮาให้ให้ดีๆนะครับช่วงนี้ ฮักแพงแบ่งปันกันครับผม ก็ฝากติดตามครับผม เข้ามาก็ มาเบิ่งมาชมผ่านไปก็ฝากกดติดตามให้แน่ครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้แน่ นะครับผม เป็นห้องนี้ก็เป็นห้องน้องใหม่นะครับเนาะ เป็นห้องน้องใหม่ กดปุ่มสีแดงครับให้แน่ครับผม กดให้แน่ครับผม เข้ามาเลยครับ แบ่งปันน้ำใจกันนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับ ถ้าถือใจก็กดให้แน่ครับ ครับ ขอบคุณหลายครับผม ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณ ทุกผู้เสพขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามา ติดตามให้นะครับเนาะ ขอบคุณหลาย มื้อนี้วันครอบครัวครับ ขอให้ทุกครอบทุกครอบครัวนะครับ มีความสุข มีความเจริญฮักแพงแบ่งปันกันครับ ครอบครัวเฮา นะครับเนาะ มื้อนี้ ออกมาอยู่นอกพื้นที่ครับ ออกอยู่นอกพื้นที่ นะครับ มาทักทายเพื่อนฝูงทุกท่านทุกผู้เสพ คิดฮอดคิดถึงครับผม ออกมา นอกพื้นที่นะครับ แต่ก่อนเคยอยู่ กลางท้องทุ่งท้องไร่ท้องนา นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณ ทุกท่านเด้อครับ เข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ครับผม ครับ เพื่อนยังบ่ถึงพันอยู่ครับผม เพื่อนยังน้อยอยู่ครับ อยู่ในช่อง นี่ครับ คือว่าเพื่อนยังน้อยครับผม ก็ฝาก ฝากทุกท่านครับ ฝากกดติดตามครับ กดติดตามกันครับ อุ้มใจกันไป เกี่ยวก้อยกันไปครับฮักแพงแบ่งปันไป นะครับ บางช่องก็ยังน้อย บางช่องก็ได้ครบแล้วนะครับ ได้เต็มได้ตามกฎเกณฑ์เลยครับ ก็ฝากขอความอนุเคราะห์ขอความกรุณาซอยๆกันครับพี่น้องฮักแพงแบ่งปันกันมื้อนี้เป็นวันครอบครัวก็ขอให้ทุกท่านทุกเสมีความสุขความเจริญครับผม ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มี เข้ามาห้องนี้ก็ขอให้ มีแต่ความมั่งมีสีสุข รุ่งโรจน์รุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองบ่เจ็บบ่จน มีสุขภาพแข็งแรงฮักแพงแบ่งปันกันผม อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินหน่อยอย่าคอยวาสนา ตื่นเช้าได้งานหลายครับผมตื่นสายได้งานน้อย เรียนให้รู้ดูให้จำทำให้เป็นโบราณเฮาว่าให้ฮักแพงแบ่งปัน ขอบคุณหลายครับผมขอบคุณท่านขอบคุณซูเซอร์ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ครับอย่าลืมนะครับได้เข้ามาเลยกดติดตามนะครับผมขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ